มึงนี่พูดไม่มีหลักฐานโดนฟ้องทีเถอะวะไอ้ซึ่ง ไปมุดหัวอยู่รูไหนมา คดีคอร์รัปชันประเทศชาติเขาติดคุกกันอยู่นั่นไง ทักษิณก็เพิ่งจะเข้าคุกไปเมื่อวานไงนั่นกับคดีคอร์รัปชัน ที่ติดคุกเมื่อวานเนี่ย มันเป็นโทษ8 ปีแต่ลดโทษเหลือ1 ปี แล้วคุกนั้นเนี่ยเขาติดอะไรรู้ไหมคดีอะไร คดีออกหวย2 ตัว 3 ตัวแล้วหาเงินเนี่ยไม่รู้เงินอยู่ตรงไหน มันเป็นการคอร์รัปชันประเทศชาติอันที่2คดี ให้ธนาคารเอ็กซิมแบงก์เนี่ยปล่อยกู้ให้พม่าและพม่าไปซื้อของของบริษัทตัวเองอันที่3คดีซุกหุ้นอีก สึ่งตึงจริงๆมึงเนี่ยทำไมต้องให้กูด่าวะ มึงหัดหาความรู้เองได้ไหมทำไมต้องให้ดร.มัลลิกาเลคเชอร์ อีสึ่งตึงอีง่าว เขาจะมาฟ้องกูได้ยังไงในเมื่อเขาโดนฟ้องไปแล้วแล้วก็ติดคุกไปแล้วอีง่าวอีสึ่งตึงส่วนจำนำข้าวกับอียิ่งย้วยแซ่อวยมันหนีคดีอยู่ตั้งหมด5 ปี และขณะเดียวกันโครงการเบื้อนเอื้ออาทรของอีทักษิณแซ่อวยปรากฏว่ารัฐมนตรีมันติดคุกอยู่50 ปีแล้วก็ตอนนี้ก็รับน้องกันอยู่ในคุกนั่นไง ชื่อวัฒนาเมืองสุขนั่นไงอีง่าว ขณะเดียวกันคดีจำนำข้าวก็รัฐมนตรีติดคุก2 คน มึงนี่สึ่งตึงจริงๆว่ะไปอยู่ที่ไหนมา โคตรพ่อโคตรแม่ไม่มีเงินปัญญาส่งเรียนหรือไงถึงไม่มีคำสั่งคำสอนแต่โคตรพ่อโคตรแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาไปนั่งตดเฉยๆแล้วเขาไม่ได้สอนมึงเหรอสติปัญญาถึงไม่มีความรู้ความสามารถหาอะไรเลยอ่ะเอ้าอีนี่ ถ้าชีวิตไม่ต้องแสวงหาความรู้อะไรเลย มึงก็แดกยาแก้ปวด หน้าปากซอยซองละ8 บาท 5 บาทอยู่นั่นแหละเวลามึงป่วยอ่ะง่าว เวลาคนเขามันคอร์รัปชันประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย โดยใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ไปในทางที่ผิดเนี่ยสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเขาเนี่ยมันทิ้งประชาชนประมาณ67 ล้านคนอีสึ่งตึงอีเง่าทิ้งพ่อทิ้งแม่มึงด้วย และขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ค้าที่ขายเขาจ่ายภาษีแวตทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนประชาชนจ่ายภาษีเนี่ย เงินที่คอร์รัปชันคือเงินภาษีประชาชนที่จะต้องเอาไปทนุบำรุงชาติศาสนาต่างๆขณะเดียวกันสถาบันสำคัญของชาติทั้งหมดอีง่าวเอ้ยโรงพยาบาลขนาดใหญ่ๆแบบจุฬาลงกรณ์มหาแบบจุฬา สถาบันการศึกษาดีๆแบบจุฬาหรืออะไรก็ตามแต่มันสามารถผุดขึ้นทุกจังหวัดมึงรู้ใส่กะโหลกมึงด้วยมึงไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยถึงไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยอีซงตง ไทยเจรจากับเขมรทำไมยอมมันเร็วจังเลยครับเจ๊อธิบายหน่อย อันที่หนึ่งเราไม่ได้ยอมมันหรอก แต่ว่ามันยอมเราหมดเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ที่เคยยื่นข้อเสนอในที่ประชุมแบบนี้ปรากฏว่าเมื่อก่อนมันไม่เคยยอม เพราะว่าเมื่อก่อนมันบีบอีตุ้งติ้งสดิ้งสีอยู่ แต่เดี๋ยวนี้มันยอมหมดเลยทำไม ฉันก็เข้าใจว่ามันหาทางลง ทำไมล่ะไอฮุนเซนไอฮุนมาเน็ตหาทางลงไง หาทางลงเพราะว่าหาทางลงเพราะว่ามันน่ะแพ้เราตั้งแต่ตอนที่ไอ แพ้มันแพ้เราตั้งแต่ตอนก่อนวันที่28กรกฎาคมแล้วแต่ขณะเดียวกันมันเนี่ยวอกแลนไงมันก็เลยไปจับเอาอเมริกามาช่วยมันโดยเอื้อท่าเรือให้กับอเมริกาไปจอดไง นั่นแหละ เราเลยเสียท่ามันตอนนั้นไงเพราะว่ารัฐบาลสึ่งตึงง่าวโง่ไงตอนนี้ไม่มีรัฐบาลโง่โง่สึ่งตึงแล้วตอนนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินก็ยังไม่สามารถไปสั่งการทหารได้ตอนนี้รัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีช่วยอ่ะเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นแมตช์ของการประชุม JBC ที่เกาะกง การประชุม JBC คืออะไร General to General ก็คือนายพลต่อนายพลประชุมกัน ทีนี้ปรากฏว่าไอ้ที่เงื่อนไขที่เรายื่นให้มันว่าไปเก็บระบุยมันก็ไม่เคยเก็บตอนนี้มันจะเก็บละ ย้ายอาวุธหนักเมื่อก่อนมันไม่เคยคิดจะย้ายมันบอกว่าจะปักหลักอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้มันยอมย้ายละ นอกจากนั้นก็คือถอยกำลังพลเมื่อก่อนมันคิดจะถอยแต่ตอนนี้มันก็จะถอยละขณะเดียวกัน 3-4 อย่างมึงไม่ต้องสนใจหรอกขณะเดียวกันแม่ทัพนายกองทั้งหลายเขาก็ไม่ถอยอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ขณะเดียวกันเนี่ย อนุทินยังไม่สามารถบัญชาการได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอนุทินยังหารัฐมนตรียังไม่ครบเลย หลังจากครบแล้วประวัติผ่านแล้วรัฐมนตรีจะต้องไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนจากนั้นอนุทินพร้อมกับครม.ถึงจะมีการไป แถลงนโยบายต่อรัฐสภาหลังจากนั้นถึงจะปฏิบัติหน้าที่เข้าทำเนียบรัฐบาลแล้วก็กระทรวงทบวงกรมได้เธอไม่สังเกตเลยตอนนี้เวลาเชิญใครเป็นรัฐมนตรีไปนั่งกินกาแฟแล้วก็เค้กส้มอ่ะยังไปที่พรรคภูมิใจไทยอยู่เลยยังไม่สามารถเข้าทำเนียบรัฐบาลได้เธอสังเกตไหมเพราะว่ายังไม่สามารถบริหารประเทศได้อย่างเต็มมัดเต็มเนื้อเต็มหนังแล้วก็เต็มไม้เต็มมือไง เพราะว่ามันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายการจะต้องบริหารประเทศโดยถูกต้องตามกฎหมายแม้ว่ามีชื่อไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเฉพาะนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ครม.ยังไม่มีและยังไม่ได้มีการไปประกาศนโยบายต่อประชาชน ประชาชนอยู่ไหนประชาชนก็รอฟังผ่านทีวีโดยมีตัวแทนประชาชนอยู่ในสภาเขาเรียกว่ารัฐสภาซึ่งก็จะมีทั้งสส500คนแล้วก็สว200คนไงนั่นแหละตัวแทนประชาชนที่เลือกมาโอเคนะจบค่ะตามนั้น ขณะเดียวกันกรณีของปราสาทตาควายยังไม่ได้คืนมาและบ้านหนองจานยังไม่ได้คืนมา ได้ข่าวมาว่าตอนนี้ก็เจรจากันถึงจุดนี้อยู่แต่ปรากฏว่า ไอ้จุดบ้านหนองจานกับจุดของปราสาทตาควาย ขึ้นอยู่กับรัฐบาลอนุทินว่ามึงจะเอายังไง อนุทินประกาศว่าแม้แต่เซนติเมตรเดียวของผืนแผ่นดินก็จะไม่ยอมเสียให้กับผู้ใดกูไม่รู้ว่าเป็นมอตโต้ราคาคุยหรือเปล่า แต่ขณะเดียวกันต้องรอรัฐบาลอนุทินประกาศนโยบายก่อนแล้วถึงจะมาว่าจะเอาตารางนิ้วไหนจะเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาหรือจะเอาบ้านหนองจานกลับคืนมาพร้อมกันได้หรือไม่ตรงจุดไหนแล้วก็ขึงพืชในพื้นที่ตารางกิโลเมตรตารางนิ้วตารางเซนติเมตรในแผนที่1:50,000จะทำอย่างไร นะคะส่วนรัฐมนตรีคนใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นโควต้าคนนอกคนในอะไรต่างๆของรัฐบาลนายกอนุทินก็คงจะต้องจับตามองกันต่อไปมี2เรื่องที่อนุทินจะต้องประกาศและก็ตัดทำให้ได้นั่นคือเรื่องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง เพื่อที่จะมาทำเศรษฐกิจให้หมุนไปและอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการแก้ไขปัญหาชายแดนเขมรนั่นแหละถ้าทำแก้ไขปัญหา2อย่างนี้ไม่ได้ก็จบเฮ โอเคค่ะตามนั้นอ่ะต่อไปเดี๋ยวไปเปิด TikTok ก่อน
นายเค
เปิด TikTok ก่อนนะจ๊ะ TikTok โดนบล็อก2ช่อง ทั้งช่อง1แล้วก็ช่อง8 TikTok โดนบล็อก2ช่องทั้งช่อง1กับช่อง8ที่ใช้เมื่อคืนน่ะ เปิดได้วันที่12นู่น ปวดหัวมาก กู้คืนก็ไม่ได้ วันนี้วันที่อะไร10 11 2หรืออีก2วันวันนี้ใช้ช่องนี้ก่อนใช้ช่อง7เดี๋ยวจะเปิดที่ช่อง7ก่อนนะจ๊ะ ไป TikTok ที่ช่อง7แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดมัลลิกาบุญอีกช่องหนึ่ง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับจ้า ยินดีต้อนรับทุกๆคนจ้ามีคนฝาก มี FC ฝากธงชาติมาให้ฉัน ขอบคุณมากนะคะ มี FC ฝากมาให้เก็บไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ทำไมหน้าฉันทำผมทรงนี้ทำผมทรงนี้ทำไมหน้าฉัน มันเหมือนแป้นๆเหมือนเบ๊กสัญชัยเลยวะ กูแปลกๆนะเนี่ย หน้าทำไมแป้นๆวะเดี๋ยวขอเปลี่ยนทรงผมใหม่ก่อนแป๊บนึง <laughs> หน้ากูแปลกๆ มึ <laughs> งว่าไหมเนี่ยดูดิหน้ากูแปลกๆนะเนี่ย <laughs> ทำไมหน้ามันแป้นๆก็ไม่รู้ อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนทรงผมแป๊บหนึ่ง <laughs> ทรงผมแหวกกลางมันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้มันไม่สวยมันเอาไม่อยู่เนาะ อ่ะ เออ <laughs> เออมันเอาไม่อยู่ อ่ะ อ่ะเออให้มันมีตัวทรงสูงๆคือเวลาแบบหน้าตาดูไม่สวยอ่ะเราจะไม่มั่นใจในการจะพูดเธอต้องเข้าใจก่อนถ้าเราไม่สวยอ่ะเราจะไม่มั่นใจในการพูดเธอต้องรู้นะจุดนี้เธอรู้ใช่ไหมคะชอยทุกคน จุดนี้เธอรู้เนาะโอเคค่ะ เตตามนั้นนะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะเราจัดรายการกันวันหนึ่งประมาณหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกๆนาทีดร.มัลลิกาจะต้องนั่งแหกปากเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยหลายคนเนี่ยนะคะอยากจะให้ดร.มัลลิกาแบบอุ้ยมึงนั่งแหกปากให้กูฟังได้ไหมเพราะว่ากูชอบตอนที่แหกปาก คุณพี่คะ คุณพี่อย่าซาดิสนักนะคะ เราจะไม่สามารถแหกปากได้ทุกครั้งทุกเวลาไปนะคะ โอเคนะคะทุกคนเอาตามนั้นนะคะคุณพี่อย่าซาดิสนะคะ แหมคุณพี่ที่ซาดิสเหลือเกินนะคะ ซาดิสเหลือเกิน กรุณาหยุดความซาดิสของคุณพี่ไว้ก่อนนิดนึงนะคะ หยุดความซาดิสของคุณพี่ไว้ก่อน อ่ะใส่ลงใส่กุชชี่เลยอ่ะมาค่ะใส่แว่นตากุชชี่นี่แหละ คือขามันแบบ คือเวลาเอากุชชี่มาใส่อ่ะคือสงสารมันเพราะว่าเราอ่ะใช้ไม่ค่อยแบบ ใช้ไม่ค่อยถนอม สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะเข้าสู่ช่วงเวลาดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะยินดีต้อนรับค่ะไม่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะคะดิฉันไม่ใช่ผู้แทนนะคะคุณพี่จะต้องไปบอกผู้แทนราษฎรในสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณพี่จะมาบอกดร.มัลลิกาไม่ได้ดร.มัลลิกาไม่ใช่ผู้แทนราษฎรนะคะ โอเคนะคะ ดร.มัลลิกาคือไม่ใช่ผู้แทนราษฎรคุณพี่จะต้องไปบอกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณพี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะติดเข็มกลัดก่อน คือเราติดเข็มกลัดแล้วมันไม่ได้อะเนาะเนี่ย เสื้อมันปีกกว้างเมื่อ เสื้อมันปีกกว้างไปนิดนึง ติดเข็มขัดแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับจ้า มาค่ะทุกคน เสื้อมันทรงนี้ทรงปีกกว้าง มาค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะดร.คะครีมกระปุกใช้ได้นานแค่ไหนประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะเดือนกว่าเดือนครึ่งเนี้ยค่ะคุณพี่มันไม่ได้เน้นว่าใช้นานหรือใช้ไม่นานมันเน้นว่าคุณพี่เนี่ยทาถึงขนาดไหนใช้ไปประมาณให้เกิน7วันนะคะใช้อย่างต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยให้เกิน7วันแล้วคุณพี่จะเห็นผลมันอย่างทันตาเห็นมากพอเกิน7วันเสร็จแล้วคุณพี่จะใช้จนกระทั่งมันหมดกระปุกอะไรกี่วันกี่วันคุณพี่ใช้ไปเลยคุณพี่อย่าประหยัดใช้ไปเลยโบ๊ะเลยค่ะครีมพรีเมียมคอลลาเจนดร.มัลลิกาเนี่ยมันเป็นครีมแก้ฝ้านะคะทุกคนนะคะมันเป็นครีมฝ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะนอกจากฝ้าแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยลดในเรื่องเกี่ยวกับเม็ดสีนะคะแล้วก็จุดด่างดำต่างๆความหมองความคล้ำความอะไรต่างๆเหมือนผีเข้ามันจะหายไปนะคะคุณพี่จะแบบหน้าไม่เหมือนผีเข้าอ่ะ หน้าคุณพี่จะไม่เหมือนการผีเข้าคุณพี่พอจะเข้าใจใช่ไหมคะค่ะค่ะสวัสดีคุณพี่ สวัสดีค่ะคุณพี่ โอเคนะคะคุณพี่อ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้ครีมดร.มัลลิกานะคะมันจะมีครีม sleeping mask แล้วก็มันก็จะมีตัวกันแดดนะคะแล้วก็จะมีตัวครีมคอลลาเจนครีมที่คุณพี่เขาพูดถึงเนี่ยมันจะมีหน้าดร.มัลลิกาเป็นพรีเซนเตอร์ครีมคอลลาเจนแถมสบู่แดงอะนะคะ990 บาท1กระปุกประมาณสักเดือนครึ่งค่ะคุณพี่ใช้ไปเรื่อยๆหน้าคุณพี่จะกระจ่างสว่างสว่างสว่างโจ้โว่ขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณพี่นอกจากนั้นก็ยังมีสกินแคร์ตัวอื่นนะคะส่วนใครอยากจะได้แค่สบู่แดงราคาย่อมเยาเข้าถึงได้คุณพี่ก็ไปที่สบู่ดำสบู่แดงสบู่แดงอ่ะจะเป็นสบู่เซรั่มแก้ฝ้าส่วนสบู่ดำเนี่ยจะเป็นสบู่สำหรับสครับแก้สิวโอเคนะคะสิวแล้วก็ผิวผดผื่นคันด้วยอ่ะนะคะโอเคดร.มัลลิกาจะปักตะกร้าให้คุณพี่นะคะคือเราต้องดูแลสปอนเซอร์อยู่แล้วค่ะถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ดูแลสปอนเซอร์นะคะเราจะจัดรายการไม่ได้หรอกค่ะโอเคนะคะตามนั้นนะคะคุณพี่นะคะค่ะและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะมันมี sleeping mask เนี่ยอยู่หลายตะกร้ามากคุณพี่ก็ดูเอากันแล้วกันนะคะส่วนอีกอันหนึ่งที่ดิฉันเปิดใหม่แล้วขายดีมากก็คือลิปสติก ลิปสติกขายดีมากคุณพี่ค่ะลิปสติกดร.มัลลิกาขายดีมากเลยอ่ะคุณแม่คุณพี่ๆทั้งหลายอ่ะซื้อแท่งแรกไปปรากฏว่าตอนนี้กลับมาซื้อแท่งที่2กันหมดแล้วอ่ะเนี่ยลิปสติกมีทั้งหมด6สีแบบเนี้ยนะคะดูดิมันสวยมากอ่ะทุกคนแล้วทายังไงก็สวยสี1สี2สี3สี4สี5สี6เนี่ยมันสีทายังไงก็สวยอ่ะคุณพี่นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเลยนะคะคุณพี่จะมีลิปสติกของยี่ห้ออะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเกิดคุณพี่ไม่มีลิปสติกยี่ห้อดร.มัลลิกายี่ห้อมอลลี่เอส ลิปสติกตัวใหม่ดร.มัลลิกาเป็นยี่ห้อมอลลี่เอสมอลลี่เอสถ้าเกิดคุณพี่ไม่มีมอลลี่เอสถ้าเกิดคุณพี่ไม่มีคุณพี่ คุณพี่พลาดแล้ว ถ้าเกิดคุณพี่ไม่มีลิปสติกมอลลี่เอสคุณพี่พลาด คุณพี่พลาดเลยดร.มัลลิกาชอบทาสีอะไรเดี๋ยวให้ดู สีชมพูนี่ใครดูนะคะ ชมพูพิงกี้เนี่ย อันนี้เบอร์ชอบทาเบอร์4ชอบทาเบอร์4ไม่รู้เป็นไร